อมตะอยู่เหมือนกันเพราะว่า อย่างล่าสุดก็มีน้องๆเด็กๆนะคะถ้า เปรียบเสมือนลูกสาวแล้วแหละเพราะว่าเด็กๆมัธยมเอาไปประกวดกันในรายการชิงช้าสวรรค์เราก็ดีใจนะเพราะเราเป็นต้นฉบับ แล้วก็มีคนหยิบเพลงนู้นเพลงนี้เพลงนั้น นะคะมาร้องแล้วก็ทำให้คน ได้หันกลับมาฟังต้นฉบับได้อ๋อคนนี้เองเหรอร้องเพลงชานรักชาญชลานะคะก็ ไปหาดูกันได้ใน ในแพลตฟอร์มของโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะคะเขาก็จะไปลงกันนะคะ เด็กๆสมัยนี้เก่งมากเก่งสมัยเก่งกว่าสมัยตอนที่เราเป็นเด็ก อย่างน้องต้นข้าวอ่าใครรู้จักน้องต้นข้าวบ้างน้องต้นข้าวประกวดอยู่ช่องวันนะคะดวลเพลงชิงทุนตอนนี้ไม่รู้ว่า เป็นแชมป์อยู่ที่กี่สมัยแล้วแต่ว่า ตอนที่เราไปอัดน่ะ เกินครึ่งแล้ว ฉลองแชมป์ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่บอกนะคะว่าเขาจะไปถึงไหนซึ่งถ้าเทียบกับตัวเองในในยุคที่เราอายุเท่าน้อง ต้องบอกว่าน้องเก่งกว่าเราเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จเป็นดาวในวงการเพลงลูกทุ่งมีมากเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันนะคะอ่ะ อยากฟังเพลงไหนลองแนะนำมาอยากฟังเพลงไหนลูก ขอได้นะเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังวันนี้เราแบบชิลๆสบายๆเหมือนร้องเพลงให้ครอบครัวเราฟังนะคะสาวเมืองกาญค่ะ เป็นเพลงที่ ต้นฉบับคุณไก่กฤษณาวงศิริร้องเอาไว้ ดวงตานำมาร้องใหม่ค่ะในเวอร์ชันดวงตาคงทองปี สองพันยี่สิบสี่ ฝากไว้ด้วยนะคะสาวเมืองกาญ สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่องสำคัญ หลงรักใครละไม่แปรผันตราบชั่วนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง กามเทพแรงสอนมา ปัก พบคนรักมาเที่ยวล่องแพ ชื่นหัวใจสองเราจริงแท้ มอบกายรักบนแพท่ามกลางกระแสธารา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สวรรค์เมืองกรุง งามตา แม้ ใครเตือนให้จำไว้ว่า ชายเมืองกรุงแปลงหน้า จงอย่า ไปลองคารม ตาม ตามไปที่เขา อยู่ พบยอดชูเมียเขาคำคม สาวเมืองการหารักแสนสมเก็บความคืนคม ระทงกลับสู่ เมืองกา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ตายสวรรค์เมืองกรุง งามตา แม่ เคยเตือนให้จำไว้ว่า ชายเมืองกรุงแปลกหน้า จงอย่า ไปลองคารม ตามฉันตามไปที่เขา อยู่ พบยอดชูเมียเขาคำคม สาวเมืองการหารักแสนสมเก็บความคืนคม ระทงกลับสู่ เมือง กา ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ